เป็นเครื่องตัดหญ้ามีชีวิต กบคอนโด เลี้ยงกบประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว เป็นรายได้เสริมระยะเวลาในการเลี้ยง แปด เดือน บ่อปลา เริ่มจากการขุดบ่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตร เพิ่มมูลค่าบ่อน้ำด้วยการเลี้ยงปลา เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาสลิด ปลาดุก เป็นต้น กลายเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของครอบครัว และสร้างรายได้เสริม อาจประยุกต์การปลูกผักน้ำเช่น ผักบุ้ง ผักกระเฉด ไว้บริโภคในครัวเรือน นำสาร พอดอสอง และพอดอหก มาช่วยในการรักษาคุณภาพน้ำ แทนการใช้สารเคมีและเครื่องจักร ช่วยลดต้นทุนและรักษาสิ่งแวดล้อม โรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ใช้เศษวัสดุทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว เปลือกถั่ว เศษหญ้า มูลสัตว์ รวมถึงเศษขยะมูลฝอยจากครัวเรือน นำมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ในการเกษตร ปลูกพืช ทำนาทำไร่ ทำสวน ปรับปรุงบำรุงดิน เหลือใช้นำออกขายเป็นรายได้เสริม ไบโอแก๊ส ไม่พึ่งใคร ทำใช้เอง ใช้มูลสัตว์ที่เลี้ยง หรือเศษวัชพืชนำมาหมักในถัง เพื่อให้เกิดแก๊ส นำมาใช้ประกอบอาหารและพลังงานในครัวเรือน ไบโอดีเซล ไม่พึ่งปั๊ม เราทำได้ ใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วในครัวเรือน นำมาทำให้สะอาด แล้วใช้กับเครื่องจักรกลทางการเกษตร และรถดีเซล ช่วยประหยัดพลังงาน ลดการนำเข้า ไบโอดีเซล เชื้อเพลิงชีวภาพแห่งยุคสมัยคือ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ผลิตมาจากน้ำมันพืช หรือไขมันสัตว์ โดยผ่านกระบวนการที่ทำให้โมเลกุลเล็กลง ให้อยู่ในรูปของเอทิลเอสเตอร์ บ้านดิน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยนำดินเหนียวหรือทรายที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาผสมและย่ำเท้า เป็นกิจกรรมภายในครอบครัว ประหยัดต้นทุนค่าก่อสร้าง อยู่แล้วเย็นสบาย บ้านบล็อกประสาน โดยนำดินแดงที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาผลิตเป็นอิฐบล็อกทำเอง ใช้เป็นวัสดุในการสร้างบ้าน ลดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องฉาบ พื้นเรียบ สวยงามทนทาน ก่อง่าย สร้างได้เอง บ่อบำบัดน้ำเสียด้วยบึงชีวภาพ ไตธรรมชาติ ใช้หลักการเติมออกซิเจนในน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสีย ผสมผสานกับการใช้กระบวนการทางธรรมชาติของพืชน้ำ ช่วยดูดซับของเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ จากตัวอย่างทั้งหมดในพื้นที่หนึ่งไร่นี้ เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาทตลอดทั้งปี การทำเกษตร หนึ่งไร่แก้จนนี้ จึงเป็นตัวอย่างเบื้องต้นในการเรียนรู้ การทำการเกษตรแบบพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริ ไม่ต้องทำครบทุกอย่างตามที่บอก ให้เลือกทำเฉพาะที่เห็นว่าจำเป็นและเหมาะสมตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นตัวของเราเอง นายสมศักดิ์เดชปาน เป็นหมอดินอาสาจากจังหวัดระยอง เป็นอีกตัวอย่างของภูมิปัญญาตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยต้นทุนที่ติดลบจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว หวังร่ำรวย แต่สุดท้ายกลายเป็นหนี้สินที่งอกงามกว่าผลผลิตร่วม สี่แสน บาท แต่เมื่อหันมาทำการเกษตรแบบพอเพียง ตั้งต้นใหม่ด้วยที่ดินขนาด ยี่สิบ ไร่ แบ่งเป็นแปลงเพาะปลูกพืช สาม ระดับ ได้แก่ ใต้ดินให้ปลูกเผือก คลุมดินปลูกแตงกวา ส่วนบนดินปลูกมะนาว มะละกอ พริก ในระยะเวลาเพียง สอง ปี สมศักดิ์สามารถใช้หนี้สินทั้งหมดที่มีอยู่ อีกทั้งยังมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์จากผลผลิตในไร่ และมีเงินบางส่วนเหลือเก็บออม ปัจจุบันจากเกษตรกรที่มีหนี้สินแทบสิ้นเนื้อประดาตัว กลายเป็นหมอดิน ผู้พลิกฟื้นฐานะ เป็นไม้ใหญ่อย่างรากบนพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ เป็นหลักให้ชาวบ้านโดยรอบ ในการยึดแนวทางเกษตรแบบพอเพียง โดยเริ่มต้นจากความพอมีพอกิน ภูมิปัญญาชาวบ้านเริ่มต้นด้วยความพอเพียง พัฒนาสู่ความยั่งยืน ผลิตโดยกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์